ดอกซ่อนกลิ่น ถึงแม้เจ้าจะสวยสักเพียงใด เจ้าก็เป็นเพียงดอกไม้ต้องห้าม สำหรับบางคนอยู่ดี
ความดีที่พ่อหนุ่มทำจะนำพาให้ไปพบผู้หญิงที่เป็นเนื้อคู่ ไม่อาจจะลงเอยกันคือคู่หายนะ
แกคิดจะแย่งคุณหลวงไปจากฉัน
ฉันบอกให้หยุดทำไมถึงได้ลุกขึ้นมาตบตีกันเหมือนแม่ค้าอย่างนี้
คุณผีปกป้องมันเหรอ
ฉันปกป้องทุกคนในบ้านของฉัน
คนเราจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องสร้างบารมีก็ต้องมีบริวารที่มากพอ
ถึงกับต้องเหยียบย่ำจิตใจของคนในครอบครัวคุณพ่อไม่ได้คิดถึงใจของคุณแม่กับคุณน้าลำเจียกเลย
ถ้าฉันไม่ขายแกให้คุณหลวง ฉันก็ต้องขายแกให้คนอื่นอยู่ดี
ฉันก็พร้อม ว่าจะดูแลปกป้องเธอ
เธอก็จะกลายมาเป็นคุณดอกแก้วแห่งบ้านนพรัตน์อย่างเต็มภาคภูมิ
คุณดอกแก้วก็มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของพี่
เป็นเมียน้อยของคุณพ่อพี่เทพ
สารพีรักพี่เทพนะคะ
จำไว้เลยนะ อย่ามายุ่งกับลูกชายของฉัน
ที่จะหวานทั้งพ่อทั้งลูกเลยใช่ไหมอย่าสะเอะมายุ่งกับพี่เทพของฉันอีก หยุด